นี่คือการทำโปรเจกต์ร้อยวัน Minecraft ช่างหัวมัน เรามาทำ Terraria กันดีกว่า ซึ่งผมขอแบ่งเป็น อี พี อี พี นะครับ เพราะว่า ถ้าหนึ่งร้อยวันจริงๆ มันคงไม่หมดหรอก เออ โอ้อีกอย่างผมเรียก map เป็น crimson เพราะผมชอบสีแดง เปิดประเดิมด้วยวันที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องทำของง่ายๆอยู่แล้วนั่นก็คือการฆ่าบอสต้นไม้นะครับ ซึ่งผมก็ตัดตัดตุ้มออกมาเป็นโกโก้คัน ตัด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  ฮึแกมีชุดคริสต์มาสได้ไงฮะฮะฮะตาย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 นี่เนี่ย ปกติที่ผมเล่นนะ คือ monster มันไม่เป็นชุดคริสต์มาสหรือว่าเป็นที่ ฤดูกาลนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ฆ่าผีเสื้อไป หยุดก่อนมาแวะดูก่อน โอเค โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปสร้างบ้านกันดีกว่า เอ่อ ก็ตอนที่ผมสร้างบ้านอยู่ก็มีสลามตัวหนึ่งนะครับ ที่มารบกวน ซึ่งเป็นสลามคริสต์มาสอีกแล้วนะครับ ก็โอ้แรงใช้ได้เลย มันตีผม และผมก็ วิ่งหนีครับ ใช่ แน่นอน Monster Hard Mode คือ คือโหดมากเลยครับ ผมขอบอกอย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะเล่นธรรมดาคุณก็ต้องไปนะครับ และมันก็ฆ่ามาหาผม ผมก็จะจะใจล่อมันไปฆ่าไก่ เออไม่ใช่ ให้ไก่ยิงธนู เออ แต่ว่ามันกลับมาฆ่าผม แต่ผมก็หลบได้ แล้วผมก็ต่อบล็อกขึ้นไป เพราะว่าผมเห็นมันว่ามันปีนได้ ผมว่าไม่ให้มันมา แต่อีกตัวมันก็มาและมันก็ข้ามได้อยู่ดี และผมก็ตาย และนี่นะครับก็คือช่วงเวลาหัวเราะที่แท้จริงครับ นี่แหละทำไมผมตั้งชื่อคลิปว่าสลามมดตะยู โอ้ไม่นะมันจะไปฆ่าไกลแล้วอ่ะ เกิดมาใหม่พร้อมกับการกัน แต่มันก็เข้ามาได้อยู่ดี เออยิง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 ร่วมมือ ร่วมมือ โอเค ผมว่าผมควรลดสติตัวเองลงไปนิดนึง ผมก็เลยปิดเลย เพราะมันข้ามได้อะ เออ แต่ผมก็ยังไปดื้อด้านจะไปตีมันอีก ผมว่าไม่รู้นะอยู่ตรงดึกถึงดึกก็ไม่ได้ แต่ เออ มันเข้ากลับมาและผมก็ตาย เอา ไกด์ไกด์ไกด์เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเพื่อน เองจะตายแล้วนะ เออ เออ ยิงมันต่อไปเลย เออ เออ เดี๋ยวมันมาตอนจะเกิดด้วยวะ อืม ไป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  คุณรู้ศพครับ เดี๋ยวมันจะเกิดผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมันมาอีกแล้ว วันนี้ผมว่าผมจะเกลียดวันคริสต์มาสไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะมากันไว้ก่อน ฮู้ ผมอยากให้ไกด์เข้ามา แต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวก่อนนะหลอดตายมันหาย เดี๋ยวเอากลับมาก่อน และต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากวิ่งเล่นกับสลามโง่ๆตัวสองตัวสามตัว เราเสียเวลามานานแล้วเดี๋ยวเรามาทำพื้นหลังดีกว่า ก็ คราฟมาเยอะๆเลย ก็ไว้ไม่ค่อยทำต่อแล้วกันพอดีขี้เกียจพักเกมบีไลท์ อยู่ดีๆผมก็เกิดซ่าขึ้นมาก็เลยไปขุดขุดไม้ออก โอ้โห Terraria Logic เพราะว่า เอาเองเอาใช้ ที่ขุด ตัดไม้ อันนี้ผมสงสัยมานานแล้ว โอเค ทีนี้ผมก็ทำการทำอย่างนี้ เออ ให้มีสองรูทำให้ผมรูไปไม่ได้และทำให้มันไปได้ และผมก็ ใช้ ไม้จิ้ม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  มันไม่ใช่ไม้หรอก มันคือดาบไปจิ้มตรง เล็กๆที่มันน่าจะมาได้ แต่ก็ นั่นคือความคิดที่ผิดมากเลย เพราะว่ามันเยอะ แถม ผมก็ขี้เกียจด้วย ผมไม่ทำอย่างนี้นานหรอก ผมตกใจเลยเมื่อกี้ที่มันมีธนูมา ก็ ก็ ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอเค ผมเริ่มหมดความอดทนแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าผมก็เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าผมค่อนข้างขี้เกียจ ฉะนั้นก็ น่ะ เห็นไหม เดี๋ยวผมก็ไปละ รอแป๊บนึง น่ะ เห็นไหม แล้วผมก็อด ความอดทนเพราะว่า ผมไม่ได้ตีมันแบบสะใจแล้วก็ตายโง่ๆ จบ แทนที่จะตีดีๆ โอ้ เหนื่อยกับตัวเองจริงๆ Headshot one ผมก็เหนื่อยกับมันแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมก็จะรอตอนกลางคืนแล้วสลามมันจะหายไป เพราะสลามมันจะเดินหนี แต่ มันไม่ไปอ่ะ ไป เป็นนอน คนจะหลับจะนอน เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมปักไฟนี่นะ เอาง่ายๆแหละ ผม เอ เอฟ เค โอเค ตื่นได้แล้ว โอเค มันตื่นแล้ว เฮ้ย โอเค มาปักไฟ แล้วก็ มันก็ยังไม่ไป นั่นก็ ไว้ แค่นี้หรอ ก็ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆเลย ผมไปหมั่นไส้อะไร หยุดได้แล้ว เดี๋ยวเองก็ตายอีก ฮะ อะไรนะ ฝนสลามเหรอ อ๋อ แค่นี้ก็ยังไม่พอเหรอ ผมคิดถูกจริงๆที่ผมตั้งปกคือสลาม โอ้ เร่งเข้ามา เร่งเข้ามา เฉาก๊วยชังกาลาของเรานะครับ มีประสิทธิภาพอย่างมาก ผมเลย ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมเลยคิดแผนสกปรก แผนนี้มีชื่อว่า ถ้ามันฆ่าเราไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราฆ่ามันไม่ได้ มันก็ต้องฆ่าเราได้ งงไหม ผมก็งงเหมือนกัน ก็ยังพยายามเนาะ เออ ไปขุดได้ แผนนี้คือผมจะทำการขุด ให้มันล่อมาโดนขลังด้านล่าง และผมก็จะไปไกลๆให้มันรีสปาวนั่นเอง ฉลาด เสียเงินได้ แต่อย่าเสียศักดิ์ศรี อย่า โอ้ ทีนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นแหละ ฮะ ไอ้สลามโง่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้วางผิดนี่หว่า เออ เออ ต้องเปลี่ยนเป็นมา ฝนสลามก็ยังไม่หายตก เดี๋ยวไอ้ไกด์อ่ะมันคืออมตะเว้ย มันคือเพื่อนผมเว้ย เพื่อนมันบอกว่ามันอมตะ ผมก็อมตะเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไปแวะตก ปลูกต้นไม้ต้อนรับมันก่อน อุ้ยดาว เดี๋ยวเก็บเอาไว้ของดีของดี ดาดีดาดีดาดีดา เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย นั่นคือผี นี่แหละครับ ผมที่ไม่ยอมทุบลุงศพ ผมก็เลยเจอผมมาสู้ แต่ไม่เป็นห่วงครับ ไอ้ผีนี่มันสตันได้ และและการสตันคือจุดอ่อนของมัน ตายยากตายเย็นอะไรขนาดนี้ ตายไป ตาย เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สองนะครับ ก็เปลี่ยนวันสักทีเนาะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเกลียดสลามเข้าไส้และจะเป็นการเกลียดที่ผมจะจดจำไปถึงชาติหน้า และผมไม่กลับมาคืนดีแน่ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ครับผม เพื่อนเก่าแหละ ไม่ไหวแล้วนะ ไอ้สลามพวกนี้ เฮ้ยตายตายตายอยู่นั่นแหละ ไม่มีที่อื่นไปเหรอฮะฮะฮะเอาละอะ คาบคาบมา คาบชุดเกราะ คาบรองเท้า แล้วก็คาบหมวก เอ่อถึงแม้จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ใส่อะใส่ เพื่ออยู่รอด ใส่เพื่อความอยู่รอด <coughs> เอ้า ทีนี้ลงหลุมกันหมด เออ ช่างมันเถอะไปสำรวจที่อื่นและเผื่อจะเจอของดี ผมต้องการล่มหรือไม่ก็อะไรที่มันตีอะไรได้ได้อะเออ ตีดีในช่วงต้นเกมอะผมนั้น ก็ น่าจะมือซอมบี้ด้วยกัน แต่ถ้าผมต้องการมือซอมบี้แล้วก็ โอ้ชิตวันที่สองนะครับ ผมก็ได้ทำการไปสำรวจถ้ำแล้วก็แอบตัดไม้มานิดหน่อยนะ แล้วก็ทำการมาดูรูทของซึ่งของในนั้นก็นะ ก็ ดีอยู่แหละ นั่นก็คือ ไอ้สร้อยกลับ เชือกแล้วก็เหล็ก ไม่ใช่เหล็กดิ เออ ช่างมันเถอะนะ แล้วก็ดาวกระจายแล้วก็ยา teleport แล้วก็ผมก็ทำการเก็บของตกแต่งต่างๆอย่างเช่นรูปภาพ อู้นี่มันรูปภาพของ เอ็น พี ซี แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เออเออเออ แล้วก็มาบรรจบด้วยการตกแต่ง วางกบ แล้วก็ตามสุดท้ายด้วยรูปภาพ ตอนแรกผมก็ตัดสินใจอยู่นะว่าวางที่ไหนดี แต่ก็วางที่โต๊ะคราฟเราเลยเนาะ เอ้ย ไปวางโต๊ะคราฟดิ เออเออเออดีดีดีอย่างนั้นแหละ เออ และผมก็ทำการ craft ไอช่างตีเหล็กมานะครับ ที่จริงผมควร craft เตาเผาก่อน แต่ว่าผมบังเอิญเจอนี่ก่อนสิ ไอเหล็กอะ่ะ ผมก็เลย craft นี่ก่อน ก็ผมก็ยังไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเปลืองเหล็กเปล่าๆเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอง อุ้ยมีถังด้วย แต่ผมไม่ craft ขี้เกียจ เอ็น พี ซี ฉลาด สองศูนย์สองหนึ่ง สรุปผลครับผมตายไป หก ส่วน เอ็น พี ซี ตายไปสองนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็ผ่านไปสองวัน เฮ้ย นานอยู่นะ สองวันนะ